สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องนกน้อยนำโชคนะคะเนาะ วันนี้นะคะเดินทางมาขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่นะคะกะว่าจะมาจุดธูปขอ3ตัวตรงๆกับไอ้ไข่นะคะ ที่วัดศรีทรงธรรมนะคะ อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะเนาะก็โชคดีมาเจอพิธีบวงสรวงนะคะ พิธีบวงสรวงครบรอบ1 ปีนะคะ ที่อัญเชิญไอ้ไข่มาสถานที่แห่งนี้นะคะ ที่วัดศรีทรงธรรมนี่แหละเนาะ ค่ะ ก็จะไปติดตามตัวเลขกันเลยนะคะว่า พิธีบวงสรวงนี้นะคะ จะได้ตัวเลขไหมนะคะ แต่แอดคิดว่าต้องได้แน่นอนค่ะ เพราะว่า พิธีบวงสรวงไอ้ไข่เนาะจะมีเลขหางประทัดแล้วก็เลขธูปนะคะ ก็ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ในวันนี้เป็นวันที่ 12 สิงหาเดือน 12 สิงหาคม พ.ศ. 2564 อาตมาภาพได้จัดเตรียมของเครื่องบวงสรวงพลีกรรมนี้แด่เทพไทยเทวาอารักษ์ทั้งหลาย และขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณไอ้ไข่วัดเจดีย์จงมาสิงสถิตณที่นี้ได้รับรู้ให้รับทราบ ว่าวันนี้อาตมาภาพได้จัดเตรียมเครื่องบวงสรวงไหว้วานเทวาอารักษ์พร้อมกับเครื่องบูชาพลีกรรมไอ้ไข่วัดเจดีย์ขอเชิญดวงวิญญาณไอ้ไข่วัดเจดีย์จงมาสิงสถิตณที่นี้ด้วยเถิด โอกาสนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย โดยมีอาตมาภาพเป็นประธานและอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายทรงเป็นประธาน เป็นลูกค้าบริวารของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ด้วยคาถาอันบูชาที่ประเสริฐอันล้ำเลิศที่ลูกหลานได้บูชาจึงได้จัดว่านะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ขออัญเชิญดวงจิตดวงทิพย์ดวงใจดวงวิญญาณของหลวงปู่ทวด แห่งวัดช้างให้เทพเจ้าแห่งแดนใต้ จงมาสิงสถิตอยู่ในรูปหล่อรูปปั้นและดวงจิตดวงวิญญาณของท่านนั้นจงให้พรแก่ลูกแก่หลานผู้ที่มาจัดการเครื่องบวงสรวงปรีกรรมพร้อมกับทำบุญไอ้ไข่ในวันนี้ด้วยขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณของหลวงปู่ทวดจงมาอยู่ในโรงพิธีนี้ด้วยเถิด เมื่อหลวงปู่ทวดและไอ้ไข่วัดเจดีย์มาสิงสถิตอยู่ณที่นี้แล้วอาตมาภาพจะขอกล่าวองค์การอันศักดิ์สิทธิ์ผู้มีอิทธิฤทธิ์จงได้แสดงเดชวันนี้ได้จัดงานครบรอบ1 ปีที่ไอ้ไข่ มาอยู่ที่วัดศรีทรงธรรมและได้ทำคุณประโยชน์อันประเสริฐแก่วัดศรีทรงธรรมบ้านหนองก้าแห่งนี้แล้วโดยมีญาติธรรมญาติโยมมาร่วมกันทำพิธีกรรมในวันนี้ขอให้หลวงปู่ทวดและไอ้ไข่นั้นจงประทานพรให้เขาที่มาในวันนี้ให้มีกินมีใช้ให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ทุกท่านทุกคนเทอญ ขอบารมีไอ้ไข่วัดเจดีย์จงรับทราบจงประสาทพรทิพย์อันเป็นอันจงประสาทพรทิพย์อันดีเป็นกุศล ให้รักษาตนรักษาตัวอยู่ดีมีรักษาให้ญาติโยมผู้มาที่นี่จงร่ำรวยด้วยเงินตราขอโชคลาภวาสนาได้สมว่าดั่งใจ บารมีไอ้ไข่วัดเจดีย์อันประเสริฐจงล้ำเลิศให้แก่ศรัทธาผู้มาอาศัยจะอยู่จะกินจะไปขอให้ร่ำรวยทุกท่านทุกคนเทอญ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสตถีภวันตุเต ยัคเค ภันเต สังโฆ เทวา สังโฆ เทวา สุนันตุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลายและทวยเทพทั้งหลายโปรดจงได้รับทราบ บัดนี้ข้าพเจ้าได้กระทำพิธีกรรม ได้กระทำพิธีกรรมบวงสรวงเทวาอารักษ์ทั้งหลาย พร้อมกับบวงสรวงเทวาไอ้ไข่ พร้อมกับบวงสรวงหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ขอให้เหล่าทวยเทพเทวาอารักษ์พร้อมกับไอ้ไข่นั้นจงประทานพรให้แก่ญาติโยมผู้ที่เดินทางมาในงานนี้ ผู้ที่เป็นเจ้าภาพอาหารหวานคาวต่างๆ ขอให้ร่ำรวยโชคดีมีชัย สัพพสิทธิ สัพพสิทธิภวันตุเม ขอให้ได้ดังใจสมดังปรารถนา ขอให้ได้โชค ขอให้ได้ลาภ ขอให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ในวันที่ 16 ที่จะมาถึงนี้ ขอให้ได้รางวัลใหญ่ ขอให้ได้รางวัลที่ 1 ด้วยความอันเป็นมงคลและความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่ นั้นจงประทานพรให้แก่ญาติโยมทุกท่านทุกคนเทอญ อ้าว เอาประทัดไปจุดเลย แล้วก็ญาติโยมท่านไหนที่จะ
ไข่กับหลวงปู่ทวดนะครับ
นั่งอยู่ตรงนี้เลยวะ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานวันนี้ ก็เปรียบเสมือนวันนี้สองเด้งเลยนะครับ คือทำบุญให้ไข่และเป็นวันแม่ด้วยนะครับ ก็เราก็มาทดแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่กันด้วยนะครับ
เลขธูปไอ้ไข่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นบวงสรวงไอ้ไข่เนาะค่ะเนาะ
รับธูปที่กรรมการเลยนะครับ คนละสามดอกสามดอก ปัจจัยก็ใส่ตู้ 20 บาทพอนะครับ นะ วันนี้เรายังไม่ต้องไหว้ถาดนะครับ ไหว้ด้วยธูปก่อน ชัยโยพร้อมกันสามครั้งครับ ใช่
ชัยโย
ใช่
ชัยโย
ใช่
โย
รวยไม่รวย
รวย
รวยไม่รวย
รวย
รวยหรือไม่รวย
รวย
นิมนต์พระอาจารย์ครับ
ส่วนถาดที่ใครจะบูชาก็บูชาได้ ธูปก็ตามกำลังศรัทธาเด้อ ถาดแล้วก็วางไว้ข้างหน้าก็ได้ ไม่ต้องแยก ไม่ต้องแยก อันนี้
ขอบคุณครับ
ได้อยู่ ได้อยู่
โลก ต่อไป เพิ่นสิได้เจริญพุทธมนต์เด้อ แม่ออกเฮาอยู่ ไหว้พระรับศีล
ค่ะ สุดท้ายนี้แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องนกน้อยนำโชคด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
10 ท่านใครก็ได้ เดี๋ยวจะถวาย